สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับ เราอยู่กับครอสก็จัดกันไปครับวันนี้ เดี๋ยวจัดไปกับ 4 ทีมน่าเชียร์เหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆ หลังเกมเมื่อวานครับกับควันหลงศึกแดงเดือดนี่ต้องใช้คำว่าเป็นอะไรที่สัสถานสุดๆนะ เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามให้กับทางคอสกอร์ด้วยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของเมื่อวานกันหน่อยดีกว่าครับ ก่อนจะดู 4 ทีมน่าเชียร์เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งควันหลงหลังเกมเลยครับ คู่ก่อนหน้านี้เนี่ย2 ทุ่มนะพูดถึงหน่อยนะ หลายๆคนบอกให้พี่ลืมไปเลยครับ ในช่วง2 ทุ่มเองเนี่ยแอสตันวิลล่าครับสามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ด้วยความเยี่ยมยอดแล้วก็ผลงานลูกทีมของทางอาริเกเองถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนของทางสเปอร์เมื่อวานถือว่าสมดุลของเกมไม่ดีเท่าไหร่ครับเล่นดีเป็นช่วงๆเกมรับมีความผิดพลาดเยอะเมื่อวานนี้ก็ต้องชมทางแอสตันวิลล่านะครับก็ถือว่าสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับส่วนสเปอร์เดี๋ยวเล่นบอลด้วยยิ่งอาการยิ่งหนักครับสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์นี่อาการเริ่มออกครับคราวนี้เรามาดูคู่ใหญ่ครับในช่วง4 ทุ่มครึ่งเองหลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะไปได้2 ประตูต่อ 1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยได้ 2 ประตูประตูแรกจากไบรอันเอมโบโมส่วนประตูที่ 2 มาจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงท้ายเกมส่วนลิเวอร์เองถือว่าได้ประตูจากคอดี้กักโปแต่เมื่อวานนี้คือโชคชะตามันไม่เข้าข้างจริงๆผมใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหมเมื่อวานนี้ถ้าเราจะจุดสังเกตจริงๆเอาของทางลิเวอร์พูลก่อนตามจริง รายละเอียดเกมของทางลิเวอร์พูลไม่ได้แย่เลยครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาพวกเขาถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างอาจจะมีความผิดพลาดบ้างแต่องค์ประกอบโดยรวมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ขนาดแบบเขาเรียกว่าเป็นรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่โชคชะตาเท่านั้นเลยครับคือโชคชะตาไม่ดีเพราะว่าคอดี้กักโปเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักเตะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาที่มีโอกาสค่อนข้างเยอะและยิงชนเสาถึง3ลูกแล้วเป็นเสาที่เขาเรียกว่าเสาไกลอ่ะคือจังหวะปั่นด้วยขวาแล้วบอลไปเสาไกลอ่ะชนเสาถึง3ครั้งแล้วก็มีโอกาสมงจ่อๆแต่บอลมันเช็ดแบบเช็ดเข้เลยครับเช็ดบางไปหน่อยบอลหลุดออกนอกกรอบไปแล้วก็มีจังหวะซ้ำที่ได้ประตูเลยกลายเป็นว่าคือถ้ากักโปเมื่อวานนี้เนี่ยก้าวเท้าออกจากบ้านดีหน่อย <laughs> อะไรอะไรมันก็น่าจะดีกว่านี้เนาะแต่สุดท้ายครับฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับยิงไม่ได้ก็โดนลงโทษเลยครับส่วนของทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจุดที่ต้องชมเลยเมื่อวานนี้เนี่ยเอาจริงๆเรื่องเกมรุกตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่าพวกเขาเองไม่ได้มีรูปแบบเกมรุกหรือการเซตบอลที่ดีมากแต่จังหวะการเก็บจังหวะ2เนี่ยอันนี้เนี่ยสำคัญข้อแรกเลยข้อ2คือเกมรับรวมถึงผู้รักษาประตูเมื่อวานนี้ถามว่าไอการเก็บจังหวะ2มันคืออะไรหลายๆคนที่ได้ดูตอนถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นได้ชัดครับว่า เซนเนอร์แลมแมนครับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแม้กระทั่งแผง3เซนเตอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกครั้งที่มีการตัดจังหวะได้แล้วส่งคืนหลังวิธีการเล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้วิธีวางบอลยาวหรือ cross ข้ามฝั่งเลยไม่เซตบอลจากแผงมิดฟิลด์แดนกลางเมื่อวานนี้แดนกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบจะไม่ต้องทำงานหนักไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสคาเซเมโลหรือแม้กระทั่งเมสันเมาท์ที่ขยับลงมาเล่นเป็น false nine รวมถึงมาติอัสคุนยาแมนยูเองเลือกใช้วิธีวางยาวและเก็บจังหวะ 2 จากการเคลียร์บอลกลางอากาศอันนี้แหละครับคือจุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแผงมิดฟิลด์แตกต่างเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลเองพวกเขาต้องเคลียร์บอลจากกลางอากาศทั้งเกมอ่ะ27 ครั้งแต่ใน 27 ครั้งลิเวอร์เองสามารถเก็บบอลจากการเคลียร์บอลของฝั่งตัวเองได้แค่ 6 ครั้งเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันกลายเป็นจุดที่ยูไนเต็ดได้เปรียบและกลายเป็นจุดที่ยูไนเต็ดทำแล้วทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโลมาเตอัสคุนยาบูโน่เฟอร์นันเดสหรือแม้กระทั่งอามัดเดียโรสามารถเก็บบอลจากจังหวะเคลียร์ของคู่เซนเตอร์ของลิเวอร์พูลได้ถึง 17 ครั้งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วก็มันก็เป็นแท็กติกของทางรูเบน อโมริมครับว่าเมื่อวานนี้ไม่จำเป็นต้องเซตบอลจากแดนกลางแล้วไปต่อกรกับแผงมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลแต่เก็บจังหวะ 2 ได้อันนี้เนี่ยคือจุดหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำได้ดีมากแล้วเป็นจุดที่มันทำให้เกมรับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นง่ายส่วนที่ 2 ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องชมเลยคือ3เซนเตอร์รวมถึงฟูลแบ็กฝั่งซ้ายขวา3เซนเตอร์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวานไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายมาไทเดริกหรือแม้กระทั่งลุคชอพวกเขาแทบจะไม่ได้โดนกดดันจากการให้บอลตามช่องเลยโอกาสการให้บอลตามช่องของทางลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ไม่ได้มีเยอะเท่าที่ควรอาจจะมีบ้างบางจังหวะที่มีจังหวะหวาดเสียวแต่ เหลี่ยมการให้หรือพื้นที่ในการเล่นของกองหน้าตัวเป้าไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักหรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาร่าแทบจะเป็นมุมที่ภาษาชาวบ้านคือยิงยากแล้วก็เป็นจุดที่ต้องใช้พละกำลังเยอะส่วนฟูลแบ็กซ้ายขวาเมื่อวานอามัดเดียโรถือว่าผลงานอาจจะไม่ได้เปี้ยงป้างมากแต่ข้อดีของอามัดคือการเขาเรียกว่าบังเหลี่ยมของคอดี้กักโปซึ่งกักโปเองสามารถแก้จุดนี้ได้หลายครั้งแล้วมีโอกาสจบสกอร์แต่อย่างที่บอกครับกักโปเมื่อวานนี้โชคชะตามันไม่เข้าข้างเท่านั้นเองส่วนของทางเดียโก้ดาโรในช่วง 45 นาทีแรกรวมถึงในช่วงครึ่งหลังต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ดาโรเอาเกมรับอย่างเดียวคือมันมีอยู่2อย่างคือดาโร่เล่นดีกับซาร่าอยู่ในช่วงที่ไม่มีความมั่นใจเมื่อวานนี้เดียโก้ดาโร่ เจอตัวตัวกับโมฮัมเหม็ดซาร่า 9 ครั้งครับ ดาโร่สามารถเคลียร์ได้ถึง 4 ครั้ง แล้วซาร่าเสียบอลเอง 2 ครั้ง นั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์เกมรับของดาโร่กับโมฮัมเหม็ดซาร่าเกิน 50%ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเมื่อวานนี้ ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในรูปแบบนั้นเลยครับ ส่วนผู้รักษาประตูอย่างเซเนอร์แลมแมนเองหลายๆ คนหลังเกมก็บอกให้คำชมของทางแลมแมนพอสมควรเมื่อวานนี้ จะบอกว่าแลมแมนเองเนี่ยข้อดีของแลมแมนเมื่อวานคือลิเวอร์พูลมีโอกาสเตะมุมรวมถึงลูก set piece จากการฟรีคิกเนี่ยเบ็ดเสร็จทั้งเกมเนี่ย 17 ครั้ง แต่ 17 ครั้งของลิเวอร์พูลแทบจะทำอะไรเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เลยส่วนหนึ่งเพราะว่ารูเบนอโมริมเลือกเอาแฮร์รี่แม็กควายมา ซึ่งแม็กควายอาจจะมีปัญหาเรื่องการเช็คระยะในการเล่นบอลตามช่อง แต่แม็กควายจุดเด่นของเขาคือลูกกลางอากาศ ส่วนเซเนอร์เลมแมนเองสามารถป้องกันจังหวะยิงของอเล็กซานเดอร์อีซักได้และเซฟสำคัญถึง 2 ครั้งที่เหลือก็จะเป็นการออกมาตัดบอลและให้บอลยาว ถือว่าเมื่อวานนี้เลมแมนเองเล่นเซฟตัวเองได้ค่อนข้างดี วางบอลยาวแต่ปัญหาของทางน้องคืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องพละกำลังครับ เพราะว่าในหลาย ๆ จังหวะที่เลมแมนเคลียร์บอลหรือวางไปด้านหน้าเลมแมนแรงน่าจะเยอะเกินไป พวกเตะไปถึงมาบาดัสวิลลี่หลายครั้งมากนะ คือเกิน 5 ครั้งนะ คือแบบ คือเบนจามินเซสโกบอกลูกพี่เตะข้ามหัวกูอีกแล้ว <laughs> แต่ feel ประมาณนั้นครับเซสโก้ลงมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยคือจังหวะวางบอลของเลมแมนอาจจะยังไม่แน่นเท่าไหร่ แต่น้ำหนักเท้าดีแล้วก็ส่วนหนึ่งเราอาจจะมองเป็นแง่ดีคือมันจะไม่เสียบอลกลางทาง แต่ข้อเสียเลยคือบอลมันก็จะกลับมาไวหน่อย ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนตารางคะแนนเรามาดูตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกกันหน่อยดีกว่าครับ หลังจาก จบในช่วงสัปดาห์ที่ 8 ไป ซึ่งค่ำคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเวสต์แฮมที่เป็นศึก Monday Night นะ ตารางคะแนนของทางพรีเมียร์ลีกนะเวลานี้เลยครับอาร์เซนอลเองเตะ 8 นัดมี 19 คะแนนนำเป็นจ่าฝูง ส่วนอันดับ 2 เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อันดับ 3 เป็นทาง AFC บอร์นมัธส่วนลิเวอร์เองอาจจะ ใช้คำว่าแพ้ในพรีเมียร์ลีกมา 3 นัดติดก็จริง แต่คะแนนก็ยังไม่ได้ต่างมากครับ เพราะว่าพวกเขาไม่ค่อยเสมอ เขาจะมีแต่แพ้กับชนะเล่น 8 นัดมี 15 คะแนนอยู่อันดับ 4 อันดับ 5 เป็นทางเชลซี 14 สเปอร์ 14 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขยับจากเลข 2 หลักเข้ามาอยู่อันดับ 9 เล่น 8 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 13 คะแนนก็ถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองผลงานก็ค่อนข้างค่อยๆ ขยับมาเรื่อยๆ ซึ่งในนัดหน้าเองของลิเวอร์เดี๋ยวมีเตะกลางสัปดาห์ก่อนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมนี ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยาวเลยครับ ไปจัดกันอีกทีก็ในช่วงสุดสัปดาห์นั่นเลยครับ ก็ต้องลุ้นกันไปครับว่าพรีเมียร์ลีกปีนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ซิตี้มาเงียบๆแต่มานะต้องใช้คำว่าอย่างนี้คือซิตี้มาดีส่วน AFC บอร์นมัธนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าผลงานไม่แย่ครับไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วเสมอได้แต่เกือบชนะด้วยครับ AFC บอร์นมัธปีนี้ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมยอดนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคราวนี้เรามาดูรายละเอียดของค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับแต่ละคู่ที่น่าเชียร์หลักๆเวสต์แฮมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเวสต์แฮมเองปัญหาการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นก็ยังเป็นเดิมๆครับมีอาเทสของเคสของทางเจมส์วอร์ดพาวนะแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอย่างนีคัตฟูคุงส่วนตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมาติอาสเฟอร์นันเดสลูคัสปาเกต้าหรือแม้กระทั่งจอร์ดโบเวนรวมถึงเจ้าหนูซัมเมอร์วิลที่ผลงานในช่วงหลังค่อนข้างดีส่วนของทางทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเองปัญหาการบาดเจ็บน่าจะเป็นทางอารอนฮิกกี้ครับริมเส้นฝั่งซ้ายที่เหลือก็ครบเหมือนกันเควินชาสเดย์อีกอร์เทียโกคู่กลางสายเก๋าอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ มิเกลเดมการ์ดซึ่งดูจากรายละเอียดของตัวผู้เล่นรวมถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูสีแต่คู่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวชอบทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดมากกว่าด้วย character ฟุตบอลช้ามิดฟิลด์ตัวกลางไม่ยืนลอยเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดที่ช่วงหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าผู้จัดการทีมของทางเบรนท์ฟอร์ดอย่างเคนแอนดิวเองเนี่ยมักเล่นระบบหลัง 5 แต่หลัง 5 ของเบรนท์ฟอร์ดข้อเสียของเขาคือเขาต้องอาศัยการโต้กลับจากจังหวะการ fast break แล้วเจอทีมที่ไม่ชอบเล่นบอล fast break อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมมีรายละเอียดเกมในช่วงหลังนูโน่ซานโตสเริ่มติดตั้งระบบ 4-1-4-1 การเป็นยืนการที่เล่นเซนเตอร์ 2 ตัวแต่มีมิดฟิลด์ตัวต่ำอย่างมาเกซ่าที่เป็นเหมือน hard man และเล่นเซนเตอร์เป็นตัวที่ 3 ขนาดบุกยังยืนเหมือนหลัง 5 ผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับเวสต์แฮมของนูโน่ซานโตสในช่วงหลังเนี่ยขนาดบุกยังยืนเป็นหลัง 5 แล้วผลงานรวมถึงจำนวนการเสียประตูเราจะเห็นได้ชัดว่าจำนวนการเสียประตูหลังจากที่นูโน่ซานโตสกลับมาเนี่ยเวสต์แฮมดีขึ้นเรื่อยๆคู่นี้ยังมองว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมโอกาสที่จะเก็บชัยชนะมีได้มากกว่าโดยส่วนตัวคู่นี้เลือกเชียร์ทางเวสต์แฮมนะครับคราวนี้เรากระข้ามไปที่ลาลิก้าสเปนเดปอร์ติโวอาราเบสเจอกับเซบีย่าไม่คิดเยอะครับเซบีย่านัดที่แล้วใช้คำว่าสะดุดครับโดนน้องใหม่แซงได้นัดนี้พร้อมกู้หน้าเล่นเกมเยือนก็จริงครับแต่ด้วยคุณภาพระบบ 4-4-2 สวนหนักๆเจอเดปอร์ติโวอาราเบสที่เล่นหลัง 5 คู่นี้เลือกเชียร์ทางบาเลนเซียนะผมว่าไม่ใช่เซบีย่านะเป็นบาเลนเซีย <laughs> เป็นบาเลนเซียครับผมว่าบาเลนเซียโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้มีมากกว่าครับข้ามไปที่อิตาลีกันบ้างครับมีโคเมเนเซ่เจอกับอูเดเนเซ่เคเมเนเซ่เองถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ character ฟุตบอลในบ้านแพ้ยากอาจจะชนะยากด้วยเช่นเดียวกันเจอกับอูเดเนเซ่ที่เล่นนอกบ้านแล้วยิงยากกว่าเดิมอีก คู่นี้เนี่ยโอกาสออกเสมอมีสูงแล้วยิงน้อยคิดอย่างนี้เลยครับถ้าออกเสมอเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าโคเมเนเซ่อย่างน้อยโอกาสที่จะได้สักหูก็ยังมีมากกว่านะคู่นี้เลือกเชียร์ทางโคเมเนเซ่ครับก็ถือว่าเป็น3ทีมที่น่าเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็เจอกันอีกทีในช่วงกลางสัปดาห์นะกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะเราก็ค่อยมา preview กันอีกทีครับสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผม